สวัสดีครับพี่น้องท่าพนาพยินพ่อพี่น้องเช่นเคยครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากิน อาหารแบบบ้านๆครับ ตำบักหุ่งเผ็ดๆปิ้งไก่ไง เป็นจังใดพี่น้อง ปิ้งไก่ ย่างสวยเลยมีหน่อไม้ต้ม ผักกระแยงกะหล่ำแล้วก็ผักบุ้งอยู่ข้างล่างพี่น้อง มาแซ่บๆกันพี่น้อง <laughs> เจ้านายครับ <laughs> มากินเลยพี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ พี่น้องเมื่อกี้เฒ่าแก่มาพอดี <laughs> มันโบกมือให้ มันขอบคุณต้องขอบคุณเฒ่าแก่นะครับที่ ไม่ว่าไม่มาทำที่โรงงานขอบคุณนะครับพี่หนูนะครับขอบคุณมากๆครับ <laughs> มาพี่น้องกินกันก้อนสีแซ่บสีน้องกันกับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับฝากติดตามแฟนเพจ Facebook นำแฟนเพจ Facebook ทาทา channel ครับผมเขาเอา10,000คนครับเดี๋ยวนี้ก็ได้ 5,000 คนติดตามนะครับ 5,000 กว่านะครับฝากพี่น้องน้ำเด้อครับเด้อไปแวะเยี่ยมชมกันนะครับ ถ้าสนใจน้ำปลาร้าก็ เบอร์โทร 0998738912 นะครับพี่น้องเด้อน้ำปลาร้าทาทาแซ่บเสยมีออเดอร์เรื่อยๆพี่น้องมาแซ่บนัวมาดูเลย โฆษณาหลาย ไก่ แกกินสิเลยพี่น้อง น้ำปลาร้านุ่งๆนี่ มันนี่บ่มีอย่างหลายหรอก กินแบบเรียบๆเลยมัน พี่น้องว่าให้กินกับข้าวแบบบ้านๆสิ กินให้พี่น้องจัดให้พี่น้อง ตำบักหุ่งเผ็ดๆปิ้งไก่เข้ากันดี พริกตึงเลย นัวปลาแดก แซ่บเสยครับพี่น้องแซ่บเสยมากินน้ำกัน <laughs> น้ำเที่ยงพี่น้อง ตอนเที่ยงมาเลย เที่ยงด้วยกัน มากันยัง หมูตำหุ่ง ย่ำให้ย่ำหน้าหรอก สดๆเลย ใส่ยังกับแซ่บ บางท่านเพิ่นก็บ่กินเด้อ เพิ่นว่ามันขิว ตะกี้ผมก็บ่กินเด้ ใหญ่ขึ้นมาจึงกินเป็น พอได้กินมัน คันได้กินมันคือฮอดบ้าน น้อยเลี้ยง ต้ม ถามว่าเป็นหยังคือบ่แก่มาก่อน ตอบว่า มันบ่ได้อารมณ์ <laughs> มันต้องกินแบบนี้สิพี่น้องโป๊ะเห็นบ่ หอม20 บาท พี่น้องท่านใดที่ยังบ่ทันได้ปลาร้า ที่ส่งไปให้แล้ว ทักเข้ามาเด้อเด้อ เดี๋ยวผมติดตามให้ เพราะว่า มีน้องท่านหนึ่งน้องปุ้ยนะครับ ปุ้ยปายนะครับน้องเป็นเฮ็ดช่องเหมือนกันน้องปุ้ยปาย มันก็โทรมาแล้ว ว่าพี่ของถึงยัง แฟนผมก็เลยเช็คให้เขาเจ้าว่ามัน ของถึงแล้วแต่อยู่ในสต็อกในห้างนั่นแหละน้องมันก็ไปเช็คกันได้คือ อย่างที่สอง อันนี้มีปรับสูตรไหมพ่อพี่น้อง สูตรล็อตต่อไปนี่คือล็อต เข้มข้นนัวกินได้ทุกท่าน ล็อตที่แล้วจะออกแบบรสสูตรไม่ใช่ผมสูตรบ้านๆแบบนี้พี่น้องลองสั่งไปกินเบิ่ง นัว ไปตามมาหุงนี่อู้ หอมบดตึก แล้ว ส้มตำไก่ย่าง ทำใหญ่ใช่เลย หนัง หวงแซ่บแล้วหนัง ใส่เลย โอ้ยพริก สะใจเลย โอ้50 บาท ปีเหมือนไงเนี่ย สมัยนี้น้อยมันจะได้กินจักเดียว ปิ้งไก่ ทุกอย่างเพื่อน กินแต่ปลาตะกบเนาะ เล็กน้อยมันบ่มักเนาะพี่น้อง ปลากบกินคู่มือแล้วก็ได้ ผู้ใดก็ได้ปิ้งไก่ มันมีดอกปิ้งไก่ห่อไปโรงเรียน บางมื้อก็บ่ได้ห่อหยังไป บ่มีเนาะ อีแม่ตำบักหุ่งไปส่งตอนเที่ยง แซ่บบ่ครับ มันบ่เคยลืมเลย ทุกข์ยากส่ำใด พ่อนั่นพ่อนี่เนี่ยพ่อสิได้เลี้ยงได้เกียร์เพิ่นเนี่ยก็ มาจากไปก่อนโอ้พี่น้อง เนาะชีวิตคนเรามันบ่แน่นอน ถึงเวลาฟ้าก็ต้านบ่อยู่ ไม่ได้ว่าไผล่ะ ของนี่ล่ะ เบิ่งกินแต่ละมื้อเนี่ย นั่นมันอีหยัง มันได้มาทางนี้ก็เฮ็ดทางนี้ล่ะ เพียงแต่เฮาต่อยอด เฮ็ดอันนั้นอันนี้มาเสริม มาเลี้ยงครอบครัวได้ ครับ โอ้ ตอนบักฮุงอยู่ใส่ โอ้ ครับอยู่ อีปูนี่มันเข้มนี่พี่น้องบ่กิน มันคือปูจืด โอ้ท่า เผ็ดตัวบัด พอเลย อย่ามักย่อง โอ้ นี่ของแท้เผ็ดเจอกันนะ เข้าเบิดอะ หยับครับ โอเคพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามครับผม เผ็ดบ๊ายบาย